เรามาดูไวน์ขวดนี้กันค่ะ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ว้าว ขวดนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ ราคาเบาๆค่ะ ขวดนี้ ห้าหมื่น กับอีก สามสิบ บาทนะคะ เพื่อนๆชอบขวดไหนก็เลือกได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ มีหลายราคาจริงๆค่ะ ขวดนี้ เก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า บาทค่ะ ขวดนี้ราคาแบบเบาๆนะคะ ขวดนี้ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ เป็นยังไงคะ ชอบไหมคะ ขวดนี้ค่ะ ขวดนี้ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ชอบไหมคะ ราคาถูกมากค่ะ ขวดนี้ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ว้าว ไปลองชิมดูไหมคะ ขวดนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ โอ้โห ไม่ธรรมดา หกพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ราคานะคะ เบาๆแบบเบาๆ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ขวดนี้ค่ะ ว้าว ขวดนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ เห็นแค่ราคาก็เมาแล้วค่ะ ขวดนี้ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ขวดนี้ถูกมากค่ะ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ดูสิคะ น่าสนใจไหมคะ ขวดนี้จะถูกมากลงไปอีกค่ะ ในราคา สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เพื่อนๆชอบไหมคะ อย่าพึ่งนะคะ เพราะว่ายังมีราคาที่จะถูกกว่านี้อีกค่ะ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ขวดต่อไปจะเป็นราคาหลักหมื่นนะคะ นี่ค่ะ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ขวดนี้ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถูกมากๆเลยค่ะ อันนี้ถูกสุด หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ เป็นยังไงคะ ราคา สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ เลือกได้เลยนะคะ ชอบขวดไหนก็หยิบเลยค่ะ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ โอ้โห ราคาแบบเบาๆจริงๆค่ะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ราคาที่พูดนี่คือขวดเดียวนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆชอบไหมคะ หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ว้าว ชอบขวดไหนก็หยิบเลยนะคะ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ โอ้โห มาจากประเทศอะไรคะเนี่ย ขวดต่อไปนะคะ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ขวดนี้แพงที่สุดเลยนะคะ เพื่อนๆสนใจก็ไปซื้อได้นะคะที่ท็อปคลับค่ะ พระรามสองนะคะ กรุงเทพมหานครค่ะ เป็นสินค้านำเข้าจากต่างประเทศทั้งนั้นเลยนะคะ ราคาเบาๆไม่ธรรมดาเลยละค่ะ แค่เห็นราคาก็เมาแล้วค่ะ เก้า ข้อแนะนำในการเลือกและสังเกตไวน์ดี ข้อที่หนึ่ง ราคาของไวน์ต่อขวดไม่ได้เป็นตัวตัดสินว่าไวน์นั้นจะดีมีคุณภาพนะคะ ไวน์ดีและไวน์ที่มีคุณภาพเป็นรสนิยมส่วนบุคคลค่ะ ข้อสอง การเก็บรักษาไวน์นะคะ เมื่อเปิดขวดและดื่มไม่หมดในคราวเดียว ทั้งไวน์แดงแล้วก็ไวน์ขาวควรเก็บในตู้เย็นนะคะ และควรเก็บไว้ได้ไม่เกิน สี่ถึงห้า วันค่ะ ข้อสาม การดื่มไวน์จากแก้วไวน์ทรงกลมปากแคบ จะช่วยกระจายรสชาติของไวน์แท้ๆ ไปทั่วลิ้น และช่วยลดความเปรี้ยว รสเปรี้ยวในไวน์ด้วยค่ะ ข้อสี่ สิ่งที่ตกค้างในปากหลังการดื่มไวน์ที่ดี เมื่อดื่มสัมผัสได้ถึงรสชาติกลมกลืนที่ติดลิ้นไวน์ ไวน์แดงรสชาตินั้นจะอยู่ได้นานกว่าไวน์ขาวค่ะ ข้อห้า ปริมาณแอลกอฮอล์ในไวน์แดงที่ดีจะมีคุณภาพ จะมีปริมาณไม่ต่ำกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ ข้อหก สีสัน สีของไวน์นะคะ ไวน์ขาวควรจะมีสีเหลืองทองไปจนถึงสี อัมพัน ส่วนไวน์แดงควรมีสีทับทิมไปจนถึงสีของสตรอเบอรี่ ข้อเจ็ดนะคะ ลักษณะที่สังเกตที่เห็นด้วยตานะคะ หยิบขวดมาสังเกตดูว่าสีไวน์เป็นอย่างไร ไวน์ที่ดีควรมีสีใสไม่มีตะกอนตกค้างนะคะ ข้อแปด แอลกอฮอล์ในไวน์ที่ดีมีระดับ ควรแกว่งแก้ว หยดไวน์จากขอบแก้วที่ไหลลงแก้วจะใสไม่ขุ่นมัวค่ะ ข้อเก้า ข้อสุดท้ายนะคะ รสชาติของผลไม้และความเปรี้ยวจากการหมักบ่มต้องมีความกลมกลืนกันค่ะ และนี่คือ เก้า ข้อแนะนำในการหลีกเลี่ยงนะคะไวน์ที่แย่ๆค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ หากเพื่อนๆเปิดขวดไวน์แล้วนะคะ หรือดมกลิ่นไวน์แล้วได้กลิ่นของกำมะถัน กลิ่นเปรี้ยว หรือกลิ่นเหมือนไข่เน่า อย่างนี้ควรหลีกเลี่ยงไวน์ชนิดนั้นเลยค่ะ ข้อที่สองนะคะ ไวน์ที่มีอายุน้อยกว่า สิบห้า ปี ไม่ควรมีความขุ่นมัวค่ะ หากพบว่าไวน์อายุน้อยๆมีความขุ่นมัวก็ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ข้อสาม ไวน์ที่มีรสชาติของไม้ก๊อกเกิดจากปากขวดไวน์ที่ปิดไม่สนิทนะคะ เพราะว่าขวดไวน์มีอุณหภูมิที่สูงเกินไปค่ะ ข้อสี่ สารเทนนินในไวน์มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ แต่หากดื่มแล้วมีรสชาติ รสชาติขมนะคะ นั่นก็แสดงว่าเกิดจากการหมักองุ่นโดยที่องุ่นยังไม่สุกดีค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ฉลากของขวดไวน์ต้องระบุวันเดือนปีที่ผลิตไวน์ แหล่งที่มาและก็พันธุ์ขององุ่นค่ะ ข้อหกนะคะ เมื่อเปิดขวดรินไวน์ไม่ควรมีเศษโลหะจากฝาขวดตกค้างอยู่ในไวน์ค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะ ตะกอนก้นขวดมีไวน์บางชนิดที่ได้รับการยกเว้น มีเกล็ดตะกอนจากองุ่น แต่ไวน์โดยทั่วไปไม่ควรมีความขุ่นนะคะ ข้อแปดนะคะ ฟองในไวน์ฟองเล็กๆในไวน์บ่งบอกถึงการหมักบ่มที่ไม่ได้มาตรฐาน มีข้อยกเว้นอีกหนึ่งไวน์นะคะ ยกเว้นไวน์ประเภท sparkling wine ซึ่งเป็นไวน์ที่มีฟองค่ะ ข้อ เก้า ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ อายุของไวน์ที่ไม่ได้การันตีว่าไวน์นั้นจะดีนะคะ ไวน์บางชนิดยิ่งเก็บนาน รสชาติก็ยิ่งแย่ค่ะ มีไวน์ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ควรดื่มในระหว่าง สามถึงห้า ปีนะคะ สำหรับคอไวน์ที่เพิ่งหัดดื่มใหม่ๆนะคะ หัดศึกษาเมื่อตั้งใจจะดื่มไวน์ การเรียนรู้เรื่องไวน์นั้นเป็นเรื่องจำเป็นค่ะ เรื่องของไวน์และโลกของไวน์ยังมีเกร็ดเล็กๆน้อยๆอีกมากมายนะคะ จากประสบการณ์ในการดื่มไวน์จะทำให้เรารู้จักไวน์มากขึ้นค่ะ เสน่ห์ของไวน์จึงชวนหลงไหลอยู่เสมอ เมื่อเพื่อนๆศึกษาเรื่องไวน์ดีแล้วนะคะ ก็ลองมาจิบไวน์ดูสักแก้วค่ะ คุณอาจหลงรักไวน์จนกลายเป็นผู้ชำนาญเรื่องของไวน์ก็เป็นได้นะคะ นี่ก็คือบทความแล้วก็เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ช่วยแยกแยะไวน์แบบคร่าวๆ ซึ่งเป็นตัวช่วยสำหรับคนที่เพิ่งหัดเริ่มดื่มไวน์ใหม่ๆค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ